อย่าว่าแต่จะหาไว้บูชาเลยหาดูก็ยังยากทุกพิมพ์คนสอดแสวงหากันมากเพราะคนที่ได้ไปก่อนหน้านั้นมีประสบการณ์ทำให้ผู้ที่มีไว้บูชาแคล้วคลาดปลอดภัยรอดตายราวปาฏิหารและรำ่ำรวยมาแล้วมากมายนักเลงพระเครื่องทุกคนยอมรับว่าพระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตพรมรังสีในยุคนั้นดังสุดขีด ราคาก็ขึ้นสูงลิ่วและยังหายากไม่ค่อยมีหลุดออกมาปรากฏสู่สายตาผู้คนทั่วไปบ่อยนักพระของสมเด็จพิมพ์เก่าๆยังมีอยู่กับลูกหลานเจ้านายชั้นสูงหรือเชื้อพระวง์อีกมากมายแต่เขาไม่เอามาอวดกันเหมือนนักเกลงพระทั่วไปพระที่ท่านโตทำครั้งแรกตั้งแต่ยังเป็นพระลูกวัดจนได้สมณศักดิ์เป็นพระธรรมกิติโสพล